ตอนนี้เราก็มาจังหวัดหนองคายแล้ว เรากลับไทยแล้วตื่นเต้นมาก เวลาประมาณสิบโมงนะครับ
เราก็จะพาไปตะลุยจังหวัดหนองคายกันนะครับทุกคน เนื่องจากเราไปเที่ยวลาวมาเราก็แวะหนองคายไปเลยนะครับทุกคน ซึ่งในทริปนี้เราใช้งบ สองร้อยห้าสิบ บาท ในการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มมาก ที่เราไปก็จะมีอนุสาวรีย์ปราบฮอ วัดหลวงพ่อไส ศาลาแก้วกู่ ตลาดท่าเสด็จ แม่น้ำโขง และสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับทุกคน
แพงเลย แล้วที่เราเหมามากับทัวร์ one day trip นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับทุกคน
เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เราเก็บมาได้นะครับ ที่แม่น้ำโขงนะครับทุกคนชอบมาก
ตอนนี้เราก็มาจังหวัดหนองคายแล้ว เรากลับไทยแล้วตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราว่าจะไปเที่ยวหนองคายก่อน แล้วก็กลับเนาะ ก็ทริปลาวเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
เราก็เดินทางเพื่อจะไปหาที่พักก่อนนะครับ ช่วงกลางคืนเนาะ ก่อนที่ตอนเช้าเราจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคายนะครับทุกคน และนี่ก็คืออนุสาวรีย์ป่าพอนะครับ ช่วงตอนกลางคืนคือสวยมากแสงสีเนาะ หลังจากที่เรามาถึงที่พักแล้วเราก็ได้ที่พักแล้วนะครับทุกคน เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนเนาะ
เรา ที่นอนห้องพักเราต้องเดินนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีลิฟต์ เดินเหนื่อยมากเลยวันนี้ ว้าวทุกคน ห้องพักที่นี่ดีมากเลย ในราคาห้าร้อยแต่เราต้องขึ้นบันไดนะครับทุกคน ตอนนี้คือเราเหนื่อยล้ามากเราก็มาลงที่หนองคายเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวในหนองคายก่อน แล้วก็ว่าจะตีตั๋วกลับนะครับทุกคน ก็อันนี้ก็คือจะเป็นทริป Go Alone เจมี่ Memory เนาะ ก็ต่างจากทริปเจมี่ทริปตรงที่เจมี่ทริปจะไปเที่ยวต่างประเทศ ส่วน Go Alone ก็คือจะเที่ยวแต่ในประเทศนะครับทุกคน ก็เป็นข้อแตกต่างของรายการเรานะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมงนะครับ ว่าจะไปจองตั๋วกลับก่อนนะครับทุกคน
หลังจากที่เราเช็คเอาท์นะครับ เราก็เดินทางต่อไปเพื่อที่จะไปหารถนะครับ เพื่อจะไปจองตั๋วรถไฟ เราเลือกเป็นที่นั่งชั้นสามนะครับทุกคน รถออกประมาณช่วง ใกล้หนึ่งทุ่มเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นแผนที่ของจังหวัดหนองคายนะครับทุกคน เราก็จะไปหาที่เที่ยวกันนะครับ หลังจากที่เราวางแผนได้แล้วนะครับ เราก็เหมาทัวร์รถไปนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท จุดแรกเลยก็คืออนุสาวรีย์ปราบฮ้อ เป็นจุดแลนด์มาร์คประจำจังหวัดหนองคายนะครับทุกคน และต่อกันด้วยวัดหลวงพ่อไส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายนะครับทุกคน เปิดทำการประมาณ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะครับ จะบอกว่าช่วงที่เราไปเนี่ยผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาสักการะ เยอะมาก ส่วนภายในตัววัดข้างในนะครับ ทุกคนจะบอกว่าสวยมากทั้งศิลปะการตกแต่งอะไรสวยมากเลย ถ้าใครมาจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ต้องมาวัดหลวงพ่อไสนะครับทุกคน อันนี้คือกำแพงของเขานะครับ ซึ่งการตกแต่งเขาดีมากยันกำแพงเลยคิดดูดิ เราก็เดินทางต่อไปที่ศาลาแก้วกู่นะครับทุกคน ค่าเข้าก็ประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ศาลาแก้วกู่หรืออุทยานเทวาลัย หรือวัดแขก ภายในเต็มไปด้วยรูปปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กประมาณ สองร้อย องค์นะครับ ประกอบด้วยพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าฮินดู และบุคคลในคริสตศาสนา ความเชื่อพื้นบ้าน ตัวละครจากรามเกียรติ์ และสถาปัตยกรรมเก่าแก่ เป็นพิพิธภัณฑ์งานประติมากรรมรูปปูนปั้นกลางแจ้งนะครับ
เราก็มา ที่นี่แล้วนะครับ จุดที่สามสาม ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปริมน้ำโขงต่อไปนะครับ จุดต่อไป
ถ้าใครอยากลองมาสัมผัสประติมากรรมที่มีความขลังก็ต้องมาที่นี่เลยนะครับ ศาลาแก้วกู่ ในพื้นที่ สี่สิบสอง ไร่ ชุมชนสามัคคีอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านเรียกว่าวัดแขก เป็นสถานที่ที่หมายถึงดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ส่วนเวลาเปิดทำการนะครับ ประมาณ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะครับทุกคน ผู้ใหญ่ค่าเข้า ยี่สิบ ส่วนเด็ก สิบ บาทนะครับ ชาวต่างชาติ สี่สิบ นะครับทุกคน เขาก็จะมีกิจกรรมให้อาหารปลาด้วยนะครับ ร้านอาหารข้างในก็มีนะครับทุกคน
นี่เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับทุกคน
จะบอกว่าพระพุทธรูปข้างในสวยมาก
คือ feel ที่นี่ค่อนข้างเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับทุกคน แต่จะบอกว่าที่นี่มีอะไรให้ดูเยอะมากเลยที่จังหวัดหนองคายนะครับทุกคน ก็อยากให้มานะครับ แล้วก็ค่าเข้าสถานที่ประมาณ ยี่สิบบาท ซึ่งไม่แพงเลย แล้วที่เราเหมามากับทัวร์ one day trip นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับทุกคน คือด้วยความที่จังหวัดหนองคายเนี่ย เป็นจังหวัดที่มีความเชื่อเรื่องพญานาค เรื่องพิธีกรรม แล้วก็รวมถึงพระพุทธศาสนาเนาะ ซึ่งเราก็ชอบมาก แล้วก็เราไม่ได้มาช่วงเทศกาลแม่น้ำโขง บั้งไฟพญานาคอะไรอย่างงี้ แต่เรามาช่วง ช่วงประมาณพฤศจิกานะครับ ต้นปลายเดือนพฤศจิกา ซึ่งก็ถือว่าคุ้มนะที่เรามาที่นี่ ถึงจะไม่ได้ไปเห็นบั้งไฟพญานาคอะไรก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปตรงจุดแม่น้ำโขงนะครับทุกคน จังหวัดหนองคายเนี่ยอยู่ติดกับจังหวัดอุดร ซึ่งเราเคยมาเมื่อปีที่แล้วนะครับทุกคน ก็คือจังหวัดอุดรและบึงกาฬนะครับที่เรามา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้ แล้วก็ใครที่มาที่หนองคายเนี่ยสามารถแวะไปที่คำชะโนดได้นะครับทุกคน ก็บอกเลยว่าคุ้มอยู่นะสำหรับคนที่วางแผนเอาไว้เนาะ แต่ทริปนี้เราก็คือเราไปเที่ยวลาวแล้วก็กลับมาหนองคาย ตรงจุดแม่น้ำโขงเนี่ยมันมีตลาดอยู่ ตลาดเขาก็จะเปิดประมาณช่วงประมาณ สิบโมงนะครับทุกคน
เราจะต่อกันด้วยจุดต่อมาเลยนะครับ ก็คือแถวแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับทุก
ตอนนี้เราก็เดินทางจะไปตลาดท่าเสด็จนะครับทุกคน บอกว่าวิวแม่น้ำโขงสวยมาก
และนี่นะครับคือบรรยากาศแม่น้ำโขง ซึ่งเราตื่นเต้นมาก เพราะเราไม่เคยได้มาชมมาดูความงามของแม่น้ำโขงเลยนะครับทุกคน
เอาละทุกคนเราก็มาใกล้จะถึงตลาดท่าเสด็จแล้วนะครับทุกคนเขาบอกว่าวันเสาร์จะมีถนนคนเดินเนาะแต่เราไม่ได้มาวันเสาร์เนาะเราก็จะบอกว่าวิวตรงนี้สวยมากวิวแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศมาให้ดูต่างๆ
แม่น้ำโขงเนี่ยผู้คนจะนิยมมา เยอะมากเลยโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามเทศกาลบั้งไฟพญานาคนั่นเองนะครับทุกคน และแม่น้ำโขงนี่ก็ยังเชื่อมไปที่ลาวอีกนะครับ แล้วก็มีสะพานมิตรภาพเป็นทางเชื่อมนะครับ ระหว่างไทยลาว มาทริปหนึ่งได้ถึงสองที่เลยนะครับ ก็คือมาที่หนองคายนะครับ เที่ยวจังหวัดหนองคายและเที่ยวลาวได้ด้วยนะครับ ก็เป็นการวางแผนทริปที่อยากแนะนำทุกคนนะครับ
นี่ตรงนี้ก็ตรงนั้นจะเป็นฝั่งลาวนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยนะครับ ทุกคน นี่เลยตรงจังหวัดหนองคายนะครับ ทุกคน ส่วนตรงนั้นก็คือสะพานมิตรภาพนั่นเองนะครับ ทุกคนที่เราข้ามมา
ตรงข้ามก็มีวัดจีนด้วยนะครับทุกคน ซึ่งเราก็จะไปเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ ว่าจะได้พรว่าอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนทางด้านตลาดนะครับ ตลาดท่าเสด็จ ภายในมีของขายเยอะแยะมากมาย รวมถึงของฝาก ของใช้ ของกินอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ ส่วนช่วงวันเสาร์ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ซึ่งจะใหญ่กว่าปกตินะครับ แต่เราไม่ได้มาช่วงวันเสาร์ และเป็น mission ของเรานั่นเองนะครับ ทุกคนก็คือการเก็บรวบรวมภาพสติกเกอร์อะไรที่มันเป็นรูปภาพท่องเที่ยวนะครับ เราก็เดินตลาดเพลินมากเลย ก็คือดูบรรยากาศภายในของเขาเนาะ หลังจากที่เที่ยวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะออกเดินทางไปที่รถไฟนะครับทุกคนเพื่อที่จะกลับกรุงเทพ นี่ก็เป็นการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคาย อี พี สั้นๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย